สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic นะครับ รุ่น ที ซี สองหนึ่ง เอส หนึ่งศูนย์ นะครับ อาการไม่มีเสียงครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมจะบอกจุดเสียเลยครับ ครับเร่งเสียงสุดแล้วครับ ไม่มีเสียงนะครับ Panasonic จอนี้จะออก ไม่ไม่ไม่เชิงว่าจอแบนนะครับ จะออกโค้งๆนิดๆนะครับ เป็นจอแก้วนะครับ ตูดหนานะครับ ก็ไม่มีเสียงครับ อาการนี้ก็เคยทำบ่อยครับทำบ่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวจะบอกจุดเสียเลยครับ สักครู่นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ สายนี่ผมใช้สีเหลืองแทนนะครับ เพราะว่ามันขาดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็บอกไว้เฉยๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คือรุ่นนี้ครับว่าดึงถอดจ้ำออกมาถอดปลั๊กออกด้วยครับ ตัวนี้ก็น่าจะผ่านการซ่อมมาแล้ว ตัวนี้ก็อย่าลืมจ้ำลำโพงครับจะสั้นนะครับ ถอดออกอันดับแรกก็วัดลำโพงก่อนเลยครับ ว่าขาดไหมตัวนี้ลำโพงก็ชอบขาด แต่ส่วนมากจะเสียภาคขยายนะครับ ภาคขยายก็เกิดจากสีเน่านะครับ สีก็จะเป็นตัวดำๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ อย่างพวกนี้สีน้ำเงินนะครับ สีดำเนี่ยจะมีพวกอีกจุดครับที่อีกรุ่นหนึ่งที่มันชอบเสียอยู่แถวพวกจ่ายไฟติดมั่งไม่ติดมั่งประมาณนั้นนะแต่นี่คือเสียงไม่ออกครับ สีมันเน่านะครับ มันปล่อยน้ำยา บางตัวปล่อยนานเสียงไม่ออก กัดขาอะไรอย่างอื่นพวก สี่หนึ่งสี่แปดอะไรพังด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับวัดแล้วลำโพงไม่ขาดนะครับ นี่ครับ C ตัวสีดำนี่ตัวสีดำนะครับ ไม่ใช่ตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็สี่สิบเจ็ดไมโครยี่สิบห้าโวลต์ครับ ชอบปล่อยน้ำยา C บวมออกมานะครับ C ไม่ใช่ C บวม C เน่าครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจุดไหน ตัวตรงนี้จะอยู่ตรงจุดตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ สี่สิบเจ็ดไมโครห้าสิบโวลต์ใช้น้ำมันสนล้างแปรงขัดตรงนี้ด้วยครับ แล้วอีกอย่างบางคนเปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับ ก็จะมีตัว สี่หนึ่งสี่แปด ตรงนี้ครับ เป็นไดโอดตัวแดงๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ชอบชอบชอบขาดหรือชอบอะไรก็เปลี่ยนออกไปด้วยครับ ถ้ามันเสียนะครับ วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนออกแล้วก็ล้างปิ้นครับ ตรงภาคขยายครับ ดูด้วยครับว่าน้ำยามันซึมไปด้านล่าง ทะลุไปถึงฝั่ง R แถวนี้ไหม มีขึ้นสนิมไหม ก็ลองวัดเทียบดูครับ แต่ส่วนมากเปลี่ยน C แล้วถ้าไดโอดตัวนี้ไม่เสีย สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ ตัวแดงๆครับใส่ไปเลยครับ ไม่เสียส่วนมากก็จะจบเลยครับ ส่วนมากจะจบเลยนะครับ ยกเว้นผมก็เคยเจอเสียภาคขยายครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วไม่ไม่หายเพราะว่ามันตรงนี้มันลีกกันเยอะครับ มันทำให้ภาคขยายเสียด้วยต้องเปลี่ยนภาคขยาย แต่พูดเกินคร่าวๆว่ามันจะเสียอยู่ประมาณสองตัวนี้ครับ ตำแหน่งตำแหน่ง C C อะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจครับ C สองสามศูนย์หรือเปล่าแต่ แต่จะเป็นตัวสีดำดีกว่าครับง่ายๆเนี่ย ตัวสีดำสี่สิบเจ็ดไมโครยี่สิบห้าโวลต์ เปลี่ยนไปเลยครับตัวนี้แล้วก็ละเอาแปรงขัด น้ำมันสนขัดขัดขัด ก็ ใช้ได้ครับตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเสียบ่อยครับเสียบ่อย มันหมดคุณภาพอะไรแล้วครับตอนนี้ แล้วมันจะมีติด standby ก็จะมี C ตรงแต่นี้มันคนละรุ่นครับ พานาเหมือนกันครับจอจอเหมือนกันเนี่ย ตัวดำโครงดำนี่ครับ จะอยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่ง แต่คนละรุ่นครับมันไม่ใช่รุ่นนี้ครับ อันนั้นคือจะติด standby เปิดไม่ติดประมาณนี้ครับ แต่ขยายก็จะเหมือนกันครับตัวนั้นโอเคครับตัวนี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้าไปดูครับ ก็ไม่ได้สาธิตการเปลี่ยนออกนะเพราะว่าตั้งใจมาบอกอยู่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ จะทำการต่อรองครับ สีเหลืองของผมนี่แทนสีขาวครับพอดีหัวมันหักคาครับอันนี้ก็หักช่างมันครับไม่เป็นไรก็รู้ตามภาษาช่างนะครับ เสียบเสียงเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เสียบปลั๊ก ปกติเร่งถึงร้อยเสียบสุดแล้วเสียบอะไรหมดแล้วไม่มีเสียงมีแต่ภาพนะครับนี่เปิดแล้วครับ ปลั๊กหลวมครับ สักครู่ครับ
ม
เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ
ไม่เคยปรากฏในประวัติอโยธยา
เสียงมาแล้วนะครับ นี่ครับ
ว่ามีการบูชาอุทรายันที่ล่าช้าเช่นนี้
โอเคครับ ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ
และ จะเป็นจุดด่างของกษัตริย์ในสุริยวงศ์ของเรา
ทีวีรุ่นนี้ Panasonic เนี่ย
ออโรรา
อาการไม่มีเสียงครับเดี๋ยวถอดเสียงออกกันครับ Panasonic นะครับ พวกนี้เป็นรุ่นเก่านะครับชอบมีปัญหาเรื่องเสียงแล้วก็ standby ครับ ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับผม